เมื่อเราพูดถึงคำว่า มุทิตา หลายคนมักพยักหน้ารับรู้ว่าเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ แต่พอให้ลองเล่าจากประสบการณ์ตรงว่า มุทิตาทำงานอย่างไรในใจตนเอง หลายคนกลับเงียบและลังเล เพราะในชีวิตจริง การยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในโลกที่แข่งขันกันสูง ข่าวดีของคนอื่นอาจกลายเป็นเงาสะท้อนความไม่พอใจในใจเรา ความเปรียบเทียบคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ ทั้งที่เจ้าตัวแทบไม่รู้สึก เราอยากดีใจให้เต็มหัวใจ แต่เสียงกระซิบเบาๆภายในกลับถามว่า แล้วเราเล่า เมื่อไหร่จะถึงทีเรา ความคันคะเยอเล็กๆนั้น คือร่องรอยของความริษยา ความถือตัวที่แอบแฝงอยู่ มุทิตาในแง่นี้จึงไม่ใช่เพียงความรู้เชิงศัพท์ หากเป็นการฝึกใจที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน และปัญญาที่มองเห็นความจริงว่า ความสุขเจริญของผู้อื่นมิได้พรากส่วนดีของเราไป หากกลับเป็นโอกาสให้ใจได้เรียนรู้ความเบาสบายชนิดหนึ่ง ที่เม็ดเงินหรือรางวัลใดๆก็ซื้อไม่ได้ ความยินดีด้วยใจใสสะอาดนั้นทำให้เราหลุดจากคุกแห่งการเปรียบเทียบ และเมื่อใดที่ใจหลุดพ้นจากการเปรียบเทียบ เมื่อนั้นความเป็นเพื่อนมนุษย์จะฉายชัดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนเราได้คืนบรรยากาศของมนุษยธรรมให้กับโลกทั้งใบ โดยการวางใจเพียงหนึ่งก้าวของเราเอง หากมองมุทิตาให้ลึกกว่าความหมายพื้นๆ มันไม่ใช่แค่ ยินดี แต่คือความยินดีที่เกิดจากความเข้าใจในเหตุปัจจัย เราเห็นว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดแก่ใครก็ตาม ล้วนเป็นผลของเมล็ดพันธุ์ที่เขาหรือเธอได้เพาะไว้ ทั้งความเพียร ความซื่อสัตย์ การไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และแม้แต่บุญคุณจากผู้คนรอบตัว เมื่อเห็นเช่นนี้ ความยินดีจึงไม่ใช่อารมณ์ฉาบฉวย แต่เป็นปัญญาที่กราบไหว้เหตุปัจจัยอย่างจริงใจ เรายินดีเพราะเราเคารพกฎแห่งกรรม ยินดีเพราะเข้าใจว่า ความสำเร็จของเขาสะท้อนให้เราศึกษาเหตุของความสำเร็จนั้น เพื่อน้อมนำมาเป็นครูของตนเอง และที่สำคัญ เราไม่หลงคิดว่าความสำเร็จมีจำนวนจำกัดเหมือนเค้กชิ้นเดียวที่แย่งกันกิน ความจริง ความดี ความงอกงาม มีลักษณะเป็นความอุดมที่ยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งทวีคูณ เมื่อใจคลายจากมายาคติว่า ถ้าเขาได้เราต้องเสีย ความตึงเครียดจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความผ่อนคลาย เหมือนเชือกที่ถูกปลดปมทีละปม และเมื่อปลดได้ครบ ความรู้สึกเบาสบายก็จะเกิดขึ้นเอง นี่คือรางวัลลึกๆของมุทิตาที่คนฝึกเท่านั้นจะสัมผัสได้ อย่างไรก็ตาม ใจมนุษย์มีความซับซ้อน บางทีเราอยากมุทิตา แต่กลับเจอเสียงค้านจากข้างใน เช่น เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเสียหน่อย แค่ดวงดี หรือ ถ้าเราได้โอกาสเท่าเขา เราก็ทำได้ เสียงเหล่านี้ไม่ผิดที่เกิดขึ้น แท้จริงแล้วมันคือโอกาสทองของการเห็นตนเองอย่างอ่อนโยน เราไม่จำเป็นต้องดุดด่าตัวเองที่ยังมุทิตาไม่เต็มร้อย เพียงรับรู้ด้วยสติว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว รู้เท่าทันว่าเป็นธรรมดาของใจที่ยังมีกิเลส และหายใจลึกๆ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความจริงอยู่อย่างที่มันเป็น เราอาจลองฝึกพูดกับใจว่า ขอบคุณที่เธอซื่อสัตย์แสดงความรู้สึกออกมา เราจะไม่ผลักไสเธอ แต่จะประคองเธอให้อ่อนลงด้วยความเข้าใจ เมื่อไม่ปฏิเสธเงามืดในใจ ความตึงของอัตตาจะอ่อนลง ความเปรียบเทียบจะค่อยๆเงียบหายไป และพื้นที่ว่างสำหรับมุทิตาจะกว้างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การฝึกมุทิตาภาวนาในชีวิตประจำวันเริ่มง่ายกว่าที่คิด เริ่มจากการสังเกตความสุขเล็กๆของผู้คนรอบตัว เช่น เห็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ผู้โดยสารในเช้าฝนพรำ เห็นแม่ค้าขายของหมดแผง เห็นเด็กนักเรียนวิ่งยิ้มลงบันไดเพราะได้คะแนนดี เห็นเพื่อนร่วมงานปิดโปรเจกต์สำเร็จ เห็นคนแปลกหน้าช่วยกันเก็บขยะริมถนน เราเงียบๆบอกใจว่า ดีจัง ขอให้เขารักษาความดีนี้ไว้นานๆ ขอให้ความสำเร็จนี้นำพาไปสู่ความดีงามที่ยิ่งขึ้น คำพูดในใจก็คล้ายเมล็ดมุทิตาที่เราหยอดลงในดินชีวิตทุกวัน ยิ่งปลูกสม่ำเสมอ ดอกไม้มุทิตาจะยิ่งบาน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเสแสร้ง เพราะมันเติบโตจากความใส่ใจเล็กๆ ที่เราฝึกเป็นนิสัย เมื่อถึงวันที่ต้องเจอเหตุใหญ่ เช่น เพื่อนสนิทได้เลื่อนตำแหน่งที่เราอยากได้ เราจะพบว่ากล้ามเนื้อของมุทิตาแข็งแรงพอ จะช่วยประคองใจให้ไม่หกล้ม ทั้งยังพาเราไปยินดีกับเพื่อนอย่างจริงใจได้ แม้ข้างในจะยังมีไหวสะเทือนอยู่บ้างก็ตาม ความจริงใจที่ไม่ปิดบังความเป็นมนุษย์นี่เอง คือความงดงามของการปฏิบัติ ในระดับลึกยิ่งขึ้น มุทิตายังเป็นสะพานเชื่อมโยงเรากับความเป็นหนึ่งเดียวของชีวิต เพราะความยินดีในความสุขของผู้อื่น คือการประกาศว่า เราไม่แยกตัวออกจากความทุกข์สุขของโลก ใจที่เคยหวงแหนอัตตาเริ่มอ่อนลง รอยยิ้มของคนอื่นกลายเป็นรอยยิ้มของเรา น้ำตาแห่งความปลื้มปีติของผู้อื่น กลายเป็นน้ำตาที่เรารู้สึกร่วมได้ ความยินดีของแม่ที่เห็นลูกเดินตัวเปล่า แต่ใจเปี่ยมศรัทธานั้น เป็นความยินดีของเราเช่นกัน ความสำเร็จของนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มชีวิตค้นหายารักษาโรคก็เป็นความสำเร็จของเราเช่นกัน จนสุดท้าย ความยินดีไม่ต้องมีเหตุจำเพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แค่ได้เห็นสิ่งงอกงามในโลก ใจก็ปีติขึ้นมาเอง เหมือนบ่อน้ำใสที่พอฝนตกจากฟ้า ก็เอ่อซึมโดยไม่ต้องไปกวักน้ำให้เหนื่อย แต่ใช่ว่ามุทิตาจะบังเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝึก การภาวนาคือหัวใจสำคัญ เราอาจเริ่มจากการนั่งสงบอย่างสบาย บ่าผ่อนลง ใจวางไว้คู่ลมหายใจ เข้าออกยาวบ้าง สั้นบ้างตามธรรมชาติ เมื่อใจพอสงบ เราเชื้อเชิญภาพผู้คนที่เรารัก ผู้มีพระคุณ เพื่อนร่วมงาน ผู้คนที่เราผ่านพบ ให้ปรากฏในใจทีละคน พร้อมคำภาวนาง่ายๆว่า ขอให้เธอมีความสุขที่ปลอดภัย ขอให้กุศลที่ได้ทำส่งผลให้เธองอกงาม ขอให้ความสำเร็จของเธอเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น เมื่อจิตเกิดปีติอ่อนๆ ให้รู้สึกตัวว่า ปีติกำลังเกิด ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องบังคับ ให้มันไหลแผ่ไปอย่างเป็นธรรมชาติ หากมีความหดหู่หรือความอิจฉาแทรก ให้เรายอมรับมันด้วยความกรุณาต่อตนเอง บอกตนเบาๆว่า รู้แล้วนะว่าเธอยังเจ็บอยู่ เราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ แล้วค่อยกลับมาที่ถ้อยคำมุทิตาอย่างอ่อนโยน การฝึกเช่นนี้ คล้ายกับเราคอยชั่งน้ำหนักใจให้สมดุล เมื่อความอิจฉาหนักไปก็แผ่มุทิตา เมื่อความเพลินปีติล้นเกิน ก็กลับมาที่สติและอุเบกขาให้เสมอพอดี มุทิตาที่ตั้งอยู่บนสติและปัญญาจึงไม่กลายเป็นการหลงเพลิน หากเป็นความยินดีที่ใส กระจ่างและเที่ยงธรรม ในชีวิตการทำงาน มุทิตามีคุณค่าอย่างยิ่ง ลองจินตนาการทีมที่สมาชิกทุกคนสามารถชื่นชมความสำเร็จของกันและกันได้อย่างตรงไปตรงมา ถ้อยคำขอบคุณ การยอมรับความดี ความใส่ใจที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอ จะเปลี่ยนบรรยากาศของที่ทำงานจากความตึงเป็นความอบอุ่น ขณะที่ความริษยาจะค่อยๆ หดตัว เพราะไม่ต้องแย่งพื้นที่เพื่อพิสูจน์คุณค่าอีกต่อไป เมื่อเราเป็นหัวหน้า การมองเห็นและฉลองความสำเร็จเล็กๆ ของลูกทีม คือการปลูกมุทิตาเชิงวัฒนธรรมองค์กร ที่ช่วยให้คนรู้สึกว่าตนมีความหมาย และเมื่อลูกทีมเติบโต เราเองก็เติบโต เพราะผลงานแท้จริงคือคุณภาพของผู้คน ไม่ใช่เพียงตัวเลขบนสไลด์ หากเราเป็นสมาชิกทีม การยินดีกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ทำให้เราถูกกลบ แต่กลับทำให้เราโดดเด่นในความเป็นผู้ให้ เพราะคนที่ยินดีด้วยจริง ๆ นั้นหายากและทรงคุณค่าเสมอ โลกการทำงานที่มุทิตาเป็นพื้นฐาน จะมีความไว้วางใจสูง ความร่วมมือไหลลื่น และนวัตกรรมเกิดง่าย เพราะไม่มีใครกลัวว่าความสำเร็จจะถูกยึดไปโดยคนอื่น ในครอบครัว มุทิตาคือภาษารักที่พูดได้ทุกวัย พ่อแม่ที่ฝึกมุทิตาจะเห็นความงอกงามเล็กๆของลูกได้เสมอ เช่น ความพยายามผูกเชือกรองเท้าครั้งแรก การลุกขึ้นหลังล้ม หรือความซื่อสัตย์ที่ลูกกล้ายอมรับผิด การยินดีในความดีเล็กๆเหล่านี้ทำให้ลูกเรียนรู้ว่า คุณค่าไม่ได้อยู่ที่การชนะคนอื่น แต่อยู่ที่การพัฒนาและซื่อสัตย์ต่อความจริงของตนเอง เมื่อลูกเติบโต มุทิตาจะช่วยให้พ่อแม่วางความคาดหวังที่บีบคั้น และยินดีกับเส้นทางเฉพาะตัวของลูก แม้มันจะต่างจากฝันของเราอย่างสิ้นเชิงก็ตาม ในทางกลับกัน ลูกที่ฝึกมุทิตาจะเห็นความงามของความเหน็ดเหนื่อยที่พ่อแม่ทุ่มเทให้ และยินดีกับความสำเร็จของท่าน แม้จะเป็นเรื่องเล็ก เช่น การดูแลสุขภาพได้ต่อเนื่อง การเลิกนิสัยไม่ดีได้ หรือการวางงานลงเพื่อใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ครอบครัวที่มีมุทิตาเป็นสายใยจะอุ่นใจ เพราะทุกคนรู้ว่าความสำเร็จของใครคนหนึ่ง คือความปลื้มปีติของทั้งบ้าน ยุคสื่อสังคมออนไลน์ คือสนามฝึกมุทิตาชั้นยอด เราเห็นข่าวดีของคนอื่นบนหน้าจอแทบทุกวัน ทั้งงานใหม่ บ้านใหม่ รางวัลใหม่ ทริปสวยๆ ความรักหวานๆ หากเราไม่ระวัง ใจจะเผลอเปรียบเทียบอย่างไม่รู้ตัว วิธีฝึกง่ายๆ คือ เมื่อตาเห็นโพสต์ที่ปลื้มปีติ ให้ใจแผ่คำอวยพรเงียบๆ ดีใจด้วยจริงๆ ขอให้สิ่งดีงามนี้คงอยู่และงอกงาม แล้วรู้ทันความไหวของใจ หากมีความหม่นเกิดขึ้น ให้กลับมาหายใจเข้าออกยาวๆ รู้ว่าความหม่นก็เป็นธรรมชาติที่มาแล้วไป ไม่ต้องผลักไสและไม่ต้องตามใจ เราอาจใช้กติกาส่วนตัว เช่น จำกัดเวลาการเลื่อนฟีด ตั้งวินัยในการโพสต์และอ่านอย่างรู้เท่าทัน หรือให้รางวัลใจตัวเอง ด้วยการปิดหน้าจอ แล้วไปทำความดีเล็กๆ ให้ใครสักคน เช่น ชมเชยพนักงานร้านสะดวกซื้อ เก็บขยะริมทาง ส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนเก่า การหันกลับมาสร้างคุณค่าจริงๆ ในชีวิต จะทำให้ใจไม่ติดกับภาพเปรียบเทียบบนหน้าจอ และมุทิตาจะเกิดได้ง่ายขึ้น มุทิตากับเมตตาและกรุณาเป็นเพื่อนสนิทกัน เมตตาคือปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณาคือปรารถนาให้พ้นทุกข์ ส่วนมุทิตาคือยินดีเมื่อเขาเป็นสุขหรือมีความเจริญ เมื่อฝึกครบทั้งสามใจจะสมบูรณ์ขึ้นอย่างกลมกล่อม เราจะรู้จักวางใจให้เป็นไปตามกาลถูกกาละ ถ้าใครกำลังทุกข์ เราให้กรุณา ถ้าใครกำลังเดินทางไปได้ดี เราให้มุทิตา ถ้าใครยังไม่พบเส้นทาง เราให้เมตตา และในทุกกรณี เราเจือด้วยอุเบกขาดังดุลยภาพ เพื่อไม่ให้เราเผลอผลักหรือดึงจนเกินพอดี เหมือนคนรดน้ำต้นไม้ที่รู้จังหวะ ไม่มากไปไม่น้อยไป ต้นไม้จึงงอกงามอย่างยั่งยืน มุทิตาที่อาศัยอุเบกขาเป็นโครง จึงไม่ใช่การปลาบปลื้มจนหลงลืมความจริง หากเป็นความยินดีที่ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ยึดติด พอเขาได้ดีเรายินดี พอเขาพลาดเรากรุณา และพอเราช่วยได้เท่าที่ควร เราก็วางใจให้เหตุปัจจัยทำงานโดยไม่กังวลเกินเหตุ หลายคนถามว่า แล้วถ้าอีกฝ่ายได้ดีด้วยวิธีมิชอบ เราจะมุทิตาอย่างไร คำตอบคือ มุทิตาไม่ได้หมายถึงการยินดีต่อความสำเร็จที่ผิดธรรม หากเรารู้ชัดว่าเกิดจากความไม่ชอบธรรม เราไม่ยินดีต่อผล แต่เรายังยินดีต่อเมล็ดพันธุ์ความดีที่ยังพอมีได้ในตัวเขา และเราตั้งใจรักษาความเที่ยงธรรมในขอบเขตหน้าที่ของเรา อาจมีกุศโลบายสองชั้น ชั้นแรกคือวางใจด้วยโอเบกขา ไม่ปล่อยให้ใจถูกเผาด้วยความโกรธหรือริษยา ชั้นที่สองคือทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรม เพื่อส่งเสริมระบบแห่งความดีงามให้มั่นคง การไม่ยินดีต่อความสำเร็จที่ผิดมิได้ทำลายมุทิตา ตรงกันข้าม มันทำให้มุทิตาบริสุทธิ์ เพราะฐานของมันคือความจริง ไม่ใช่อารมณ์ชั่วแล่น เราเรียนรู้แยกแยะระหว่าง คน กับกรรม คนยังเปลี่ยนได้ กรรมยังแก้ได้ด้วยกรรมใหม่ เราจึงไม่สาปแช่งใคร แต่ก็ไม่จำนนต่อความไม่เป็นธรรม มุทิตาที่มาพร้อมปัญญา จะพาใจเดินอยู่บนทางสายกลาง ที่อ่อนโยนและเด็ดขาดในเวลาเดียวกัน นอกจากการภาวนาด้วยคำแล้ว เรายังฝึกมุทิตาด้วยการกระทำได้ทุกวัน เช่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานทำสำเร็จ ให้เราเป็นคนแรก ๆ ที่กล่าวชื่นชมอย่างจริงใจ ไม่ใช่คำหวานลอยๆ แต่ชี้ความดีเฉพาะเช่น ผมชอบวิธีที่คุณรับฟังทุกทีม จนเห็นภาพรวม แล้วออกแบบแผนงานที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้ นี่แหละหัวใจของความสำเร็จครั้งนี้ คำชื่นชมที่ตรงและจริงจะเป็นเสมือนกระจกใสให้เขาเห็นเหตุแห่งผลสำเร็จ และทำให้เขาอยากรักษาคุณสมบัตินั้นไว้ต่อไป ในบ้านเราอาจตั้งพิธีฉลองเล็กๆสำหรับความก้าวหน้าประจำวัน เช่น ทานข้าวเย็นร่วมกันเพื่อฉลองวันที่ทุกคนกลับบ้านตรงเวลา หรือร้องเย่เบาๆให้กันเมื่อใครสักคนทำงานยากสำเร็จ มุทิตาจะค่อยๆซึมเข้าเส้นเลือดของความสัมพันธ์ เมื่อเกิดความขัดแย้ง มุทิตาที่เคยสั่งสม จะช่วยให้เราระลึกถึงคุณความดีของกันและกัน และทำให้การขอโทษหรือให้อภัยเกิดขึ้นง่ายขึ้น ในมิติของการภาวนาภายใน เราอาจพบกับปีติรูปแบบต่างๆ เมื่อแผ่มุทิตา บางครั้งรู้สึกอุ่นละเอียดที่หน้าอก คล้ายบ่อน้ำอุ่นผุดจากพื้น บางครั้งน้ำตาไหลด้วยความปลื้มอย่างไม่มีเหตุ บางครั้งใจเบาเหมือนเมฆ บางครั้งตรงกันข้าม ใจเฉยชา เหมือนแห้งแล้ง แม้เราพยายามน้อมใจยินดี แล้วก็ไม่เกิดปีติ อย่ากังวล อาการทั้งหลายล้วนเป็นธรรมชาติของจิตที่แปรปรวน ให้รู้มากกว่าทำให้เป็น ให้ยืนในความซื่อสัตย์ต่อประสบการณ์ ขณะใดยินดีไม่เกิด เราก็ยังรักษาความตั้งใจดีต่อผู้อื่นไว้อย่างเงียบๆ ไม่บีบ ไม่ฝืน เวลาใดยินดีเกิด ก็ไม่เพลินตามไป กระทำจนลืมสติ การรู้เท่าทัน คือราวที่คอยพยุงสะพาน ให้เราเดินบนสายกลางแห่งมุทิตาได้อย่างปลอดภัย แม้วันใดที่ชีวิตเรามืดมน เห็นแสงสว่างของคนอื่นแล้วเจ็บ เราเพียงรู้ว่า วันนี้ใจเรายังเจ็บ แล้วแผ่กรุณาให้ตัวเองก่อน ยอมรับความอ่อนแอ และอดทนภาวนาต่อไป วันที่ใจมีพลังขึ้น มุทิตาจะกลับมาเอง คล้ายลมหายใจที่เคยหายไป แล้วคืนกลับโดยไม่ต้องฝืน จงระวัง มุทิตาเทียม ที่ยิ้มแต่ใจตึง นี่คือสัญญาณว่าเรากำลังพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่าเราดี มากกว่าปล่อยให้ความดีเกิดจากภายใน วิธีแก้ง่ายที่สุดคือ หยุดแสดงแล้วกลับมารู้สึก ถามใจว่าเรากังวลภาพลักษณ์หรือไม่ เรากลัวถูกมองว่าแพ้หรือเปล่า เรากำลังกดความอิจฉาไว้ใต้พรมหรือไม่ ถ้าใช่ ให้ซื่อสัตย์กับตนเอง ยอมรับทั้งความยินดีและความเจ็บปวดที่เกิดพร้อมกันได้ แล้วเอามันมาวางไว้ในอ้อมแขนของสติอย่างเท่าเทียม ความจริงใจต่อตนเองนี่แหละ คือประตูสู่มุทิตาแท้ เพราะคนที่กล้าดูเงามืดของตน ย่อมมีพื้นที่ให้แสงได้ฉายอย่างบริสุทธิ์ ในทางโลก มุทิตาเป็นทักษะเชิงสังคม แต่ในทางธรรม มุทิตาคืออุบายชำระอัตตาอย่างสุขุม เราค่อยๆเห็นว่า เรามิใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ความดีงามของโลกไม่ได้ขึ้นกับว่าเราได้เป็นเจ้าของหรือไม่ หากเราอนุญาตใจให้ร่วมชื่นชมกับสิ่งงามโดยไม่ถือกรรมสิทธิ์ เราจะมีความสุขอย่างต้องครอบครอง นี่คือเสรีภาพอีกชั้นหนึ่ง เมื่อใจรู้จักปลื้มปีติต่อความงอกงามของโลก โดยไม่ต้องดึงเข้าหาตัว ความหวงจะเบา ความโลภจะอ่อน ความโกรธจะมีพื้นที่ลดลง เพราะเราไม่เห็นคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่เห็นเป็นสหายร่วมทาง การปฏิบัติของเราก็จะอ่อนโยนขึ้น ไม่ร้อนรนที่จะเอาชนะกิเลสด้วยกิเลส แต่ให้ปัญญาค่อยๆคลี่คลายเงื่อนปม ด้วยความอ่อนโยนและสม่ำเสมอ สำหรับผู้เดินทางในเส้นทางเจริญสติ มุทิตายังเป็นพลังงานประคับประคอง ให้การภาวนามีความนุ่มนวล ยืดหยุ่น ในวันที่นั่งแล้วฟุ้งซ่าน เราอาจระลึกถึงความสำเร็จเล็กๆของตนเองในอดีต เช่น วันที่เราเลือกไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ วันที่เรากลับมานั่งภาวนาแม้จะเหนื่อย เรายินดีกับความงอกงามเล็กๆของตัวเองอย่างพอดี ไม่หลงตัว แต่ก็ไม่ปฏิเสธสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ความปีติที่เกิดจากการยินดีกับเหตุและผลดีของตนเองอย่างเที่ยงธรรม จะเติมไฟให้เรามีกำลังใจฝึกต่อเนื่อง และเมื่อเรามีกำลังใจ เราก็มีพลังจะยินดีกับคนอื่นได้มากขึ้น ทั้งสองทิศทางเกื้อหนุนกัน เหมือนมือซ้ายและมือขวาที่ตบเข้าหากันแล้วเกิดเสียงกังวาน หากถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามุทิตาของเราลึกขึ้นจริง ไม่ใช่เพียงคำสวยๆ สองสัญญาณสำคัญคือ หนึ่ง เราเปรียบเทียบน้อยลง รู้สึกพอใจกับเส้นทางเฉพาะของตัวเองมากขึ้น เมื่อเห็นคนอื่นได้ดี แทนที่จะคิดว่า แล้วฉันล่ะ ใจจะถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ สอง เราพร้อมอำนวยทรัพยากรให้ผู้อื่นเติบโต แม้จะดูเหมือนลดโอกาสของตนในระยะสั้น เช่น แนะนำชื่อเพื่อนไปทำงานแทนเรา เมื่อรู้อย่างแท้จริงว่าเขาเหมาะสมกว่า หรือแบ่งปันเคล็ดลับที่เราคิดได้ ให้ทีมโดยไม่กลัวถูกแย่งซีน เพราะเรารู้ว่าความสำเร็จของทีมคือความสำเร็จของเรา เมื่อสองสัญญาณนี้ปรากฏถี่ขึ้น นั่นหมายถึงมุทิตากำลังหยั่งรากจากเจตนาบริสุทธิ์ ไม่ใช่การเสแสร้งเพื่อแลกคำชม มุทิตายังแทรกซึมในศิลปะการฟัง เมื่อเพื่อนเล่าเรื่องความสำเร็จของเขา เราอาจสังเกตว่าตนมักแทรกเรื่องของตัวเองเข้าไปอย่างไม่รู้ตัว เช่น เธอได้รางวัลหรอ เราก็เคยได้เหมือนกันตอนปีที่แล้ว การฝึกมุทิตาจะทำให้เราถอยหนึ่งก้าวเพื่อเปิดพื้นที่ให้เรื่องราวของเขาได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ เราอาจถามด้วยความสนใจแท้จริง เช่น ช่วงไหนยากที่สุดสำหรับเธอ หรือมีใครเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเดินมาถึงตรงนี้ คำถามที่เปิดทางให้เขาทบทวนเหตุปัจจัย จะทำให้ความยินดีลึกและกว้างขึ้น ทั้งในใจเขาและในใจเรา และเมื่อเราฟังเป็น เราจะยินดีเป็น เพราะการยินดีแท้จริง ต้องอาศัยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่พยักหน้า ยามที่ชีวิตนำพาเราไปอยู่ท่ามกลางความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของผู้อื่น เช่น เพื่อนรุ่นเดียวกันได้กลายเป็นผู้นำองค์กรใหญ่ ได้รับการยกย่อง เราอาจรู้สึกตัวเล็กลงโดยไม่ตั้งใจ ให้ทดลองวางใจเช่นผู้เดินป่า เมื่อยืนต่อหน้าภูเขาใหญ่ เราไม่ได้รู้สึกด้อยค่า เรากลับรู้สึกงดงามไปกับภูเขา และเห็นคุณค่าของการมีอยู่ของมัน เราไม่ต้องแย่งเป็นภูเขา แต่เราเป็นผู้เดินที่มองเห็นความงาม และเรียนรู้เส้นทางของภูเขานั้น แล้วกลับมาเดินต่อในเส้นของเราอย่างซื่อสัตย์ ความสุขของผู้เดินอยู่ที่การเดิน ไม่ใช่การครอบครองภูเขา มุทิตาจึงสอนเราให้พอใจในบทบาทผู้เดินและผู้ชื่นชม ในวันที่ถึงเวลาขึ้นเขาของเรา เราก็จะขึ้นด้วยใจที่อ่อนโยน ไม่เหยียบย่ำใคร และเมื่อถึงยอด เราก็ยังยินดีกับผู้ร่วมทางได้เช่นเดิม สำหรับสังคมโดยรวม มุทิตาคือวัคซีนชั้นดีต่อโรคเปรียบเทียบ และความเกลียดชัง เราเห็นได้ว่า ความขัดแย้งจำนวนมาก เกิดจากการไม่ยอมรับว่าคนอื่นจะมีพื้นที่แห่งความดีงามของเขา เมื่อเรายินดีต่อความดีของอีกฝ่าย แม้จะต่างความคิด ความเชื่อ หรือพื้นเพ เรากำลังถอดชนวนประจุทางอารมณ์ ออกจากความขัดแย้ง และเปิดทางให้เหตุผลและเมตตาเข้ามาดำเนินการ จุดเล็กๆ อย่างการชื่นชมความกล้าหาญของคนที่คิดต่าง หรือยินดีเมื่อชุมชนที่เราไม่สังกัดได้รับข่าวดี ก็เป็นหน่อไม้เล็กๆ ที่จะเติบโตเป็นป่าแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เมื่อสังคมมีภูมิอากาศของมุทิตา ความร่วมมือจะเกิดง่ายขึ้น ความรุนแรงจะลดลง และพื้นที่สำหรับปัญญาร่วมจะกว้างขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้เราจำไว้ว่า มุทิตาไม่ใช่โครงการเร่งด่วน แต่เป็นวิถีชีวิต เราไม่ต้องเป็นผู้วิเศษจึงจะยินดีกับคนอื่นได้ เราเพียงเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ซื่อสัตย์ต่อใจ รู้ว่าเมื่อไหร่เราอิจฉา เมื่อไหร่เราตึง และพร้อมวางความตึงนั้นลงเบาๆ เพื่อเปิดที่ว่างให้ปีติเล็กๆ ได้ผลิใบ เหมือนคนทำสวนที่ไม่ดึงต้นไม้ให้สูงขึ้น แต่รดน้ำ พรวนดิน เปิดแดด ให้เวลา ทุกวัน ทุกวัน จนวันหนึ่งเมื่อดอกบาน เราจะยิ้มโดยไม่ต้องสั่งใจ และจะพบว่าความสุขแท้ไม่ใช่ความสุขที่ครอบครอง แต่เป็นความสุขที่แบ่งปันได้ไม่มีหมด เมื่อเราปรบมือให้คนอื่น ใจเราก็ได้ยินเสียงกังวานนั้นก้องอยู่ภายในด้วยเช่นกัน แล้ววันใดที่เราคือคนบนเวที เราก็จะโค้งรับความยินดีของโลกด้วยความอ่อนน้อม เพราะเราเคยเป็นผู้ปรบมือมาก่อน เราจึงรู้ว่าความงามของมนุษย์อยู่ที่การรับและการให้ที่หมุนเวียนเป็นธรรมชาติ ในวัฏจักรแห่งความดีงามนี้ มุทิตาคือสายลมอ่อนที่พัดให้ไฟแห่งเมตตาและกรุณาลุกสว่างอย่างไม่รุกราน แต่ให้ความอบอุ่นยืนยาว เมื่อคืนนี้ปิดตาลง ลองระลึกถึงสามเหตุการณ์เล็กๆ ที่เราเห็นคนอื่นได้ดีระหว่างวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ อาจเป็นคนแปลกหน้าที่ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย คนส่งของที่ได้รับคำขอบคุณจากลูกค้า หรือเพื่อนที่กล้าพูดความจริงในที่ประชุม แล้วน้อมใจยิ้มให้เขาแต่ไกลๆทางใจ พรุ่งขึ้น ลองทำอีก สามวัน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน คุณจะเริ่มสังเกตว่า เนื้อเสียงในใจเปลี่ยนไป จากเดิมที่ตึงๆ แข็งๆ กลายเป็นเสียงนุ่มที่ชื่นชมผู้อื่นได้โดยไม่เสียของตน ความสุขในแบบที่ไม่ต้องแย่ง จะโอบคุณไว้ แล้วคุณจะมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับการเติบโตของตัวเองอย่างสงบ อาจฟังดูแปลก แต่ยิ่งเรายินดีกับคนอื่นเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองมากเท่านั้น เพราะเรามองความสำเร็จเป็นครู ไม่ใช่เป็นคู่ต่อสู้ และเมื่อวันหนึ่ง ความสำเร็จมาเยือนเรา เราจะรู้จักวางใจ ให้ปีติเป็นเชื้อไฟอ่อนๆที่อบอุ่น ไม่ลุกโชน จนเผาเราและคนรอบข้าง นี่คือรสชาติของมุทิตาภาวนา ที่เรียบง่าย แต่ลุ่มลึก ดุจน้ำใสที่ไม่หวานจัด แต่ดับกระหายได้จริง ขอให้การฝึกมุทิตาเป็นเสมือนพื้นนุ่มให้เท้าใจเราก้าวไปอย่างมั่นคง เมื่อพบความสุขของผู้คน ให้ใจเราเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้แสงเข้า ไม่ใช่ม่านที่ปิดกั้น เมื่อพบความสำเร็จของผู้อื่น ให้เรายกมือขึ้น ปรบเบาๆในใจ แล้วกลับมาถามตนว่า วันนี้เราจะเพาะเหตุแห่งความดีอะไรต่อไปเล็กๆอีกบ้าง เมื่อเราทำเช่นนี้เนืองๆ เรากำลังร่วมกันสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้น ด้วยการขยับใจเพียงนิดเดียว และเมื่อมองย้อนกลับมา เราจะเห็นว่าความสุขที่ยั่งยืนที่สุดของเรา หลายครั้งไม่ได้เกิดขึ้นตอนเราชนะ แต่เกิดขึ้นตอนเราได้เห็นใครสักคนเติบโต และเราได้ยินดีไปกับเขาอย่างจริงแท้ หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น